สิ้นสุดการรอคอยสำหรับโปรเจกต์ซีรีส์ร้อนแรงแห่งปี PIT BABE The Series จากนิยายออนไลน์ที่มีผู้อ่านมากกว่า แปดร้อย ล้านครั้ง ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสลองมาดูเรื่องย่อกันก่อน สร้างกระแสเป็นที่กล่าวถึงในโซเชียลอย่างล้นหลามด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นโดนใจคนอ่านกับฉากรักที่โรแมนติกและเร่าร้อนชวนอิน เรื่องราวของเบฟ พาเวล นเรศ นักแข่งรถซูเปอร์สตาร์เจ้าของฉายาพิชเบฟ คิงของสนามที่เชื่อว่าความแข็งแกร่งเกิดจากการปิดกั้นอดีตอันเลวร้าย และเอาชนะมันด้วยการเป็นที่หนึ่ง โดยไม่ได้รู้เลยว่า อดีตที่เขากลัวนั้นกำลังไล่ล่าเขาสุดชีวิต ถึงแม้เบฟจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ทุกครั้งที่เขาหันมาก็จะได้เจอเพื่อนรัก เว นัท สุพนัท และเพื่อนๆในทีม X-Hunter คอย support พร้อมอยู่ข้างๆเสมอ จนกระทั่งเขาได้เจอกับชาลี ภูกฤติน หนุ่มฮอตเนิร์ดที่เข้ามาพร้อมกับความสัมพันธ์อันเร่าร้อนที่มัดใจเบฟได้อยู่หมัด แต่ชาลีไม่ได้เข้าหาเบฟเพื่อเป็นนักแข่งอย่างที่เขาบอก แต่เขามาเพื่อปกป้องเบฟจากโทนี่ เอส วรฤทธิ์ พ่อบุญธรรมของพวกเขาที่มีทั้งเงินและอำนาจ ซึ่งโทนี่มีเคนตะ กาฟิลพันทัศน์มือขวาคนสำคัญคอยทำงานรับใช้ แม้เบื้องหน้าโทนี่จะเป็นนักธุรกิจใจบุญรับเลี้ยงเด็กด้อยโอกาส แต่แท้จริงแล้วนั่นคือธุรกิจค้ามนุษย์ของโทนี่ที่ทำรายได้มหาศาล โทนี่ต้องการตัวเบฟกลับมาเพื่อสร้างรายได้จากคุณสมบัติพิเศษของเบฟที่มีอยู่ เขาจึงทำทุกวิถีทาง ยอมทุ่มเงินเพื่อล้มเบฟ โดยโทนี่ได้จ้างนักแข่งมืออาชีพอย่างคิม เบนซ์ อัธนิน พร้อมด้วยวินเนอร์ ป๊อป ภัทรพล ตัวป่วนที่คอยก่อกวนให้เบฟรำคาญใจ เบฟที่หนีอดีตของตัวเองมาตลอด สุดท้ายเลือกที่จะสู้เพื่อไม่ให้เด็กคนไหนต้องตกเป็นเหยื่อของโทนี่อีก เบฟผ่านบททดสอบของโทนี่มามากมาย จนเกือบทำให้ความสัมพันธ์ของทีมที่เป็นครอบครัวอย่าง X-Hunter ต้องเกือบขาดสะบั้น แต่นั่นก็ทำให้รู้ว่าใครที่จริงใจและพร้อมที่จะเป็นครอบครัวกันจริงๆ เบฟจึงร่วมมือกับเพื่อนๆในทีมอย่างอารัน สายลับเหมวิทย์ กัปตันของทีม นอต ไมเคิลเกียรติศักดิ์ นักแข่งยูทูบเบอร์ โซนิก ท็อป สิบ สุภกร นักแข่งสายแฟชั่น ดีน ลีอัสลี นักแข่งรุ่นเล็ก เจฟ พล ธนพล เด็กฝึกงานในอู่ และได้กองหนุนนักธุรกิจนักเรียนนอกอย่างพีท ปิง โอบนิธิ มาเสริมทัพเพื่อกระชากหน้ากากเศรษฐีใจบุญที่มีแต่ความชั่วร้ายอย่างโทนี่ออกมาให้ได้ พวกเขาต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง ต้องติดตาม พิชเบฟ ออกอากาศทุกคืนวันศุกร์ เวลา สามทุ่มสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut บนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น